ช่องน้อยๆ
อะไรนะ
ไม่ต้องถามแล้ว
ยอมจะนะครับ
อันนี้ก็จ่ายเองนี่อะไรครับ
ครับผม
คุณเขมราชก็ใส่จริงครับพี่
นั่นเนี่ย
พอวัชรพลครับ
อ๋อนี่เหรอ
นี่เหรอเจอตัวจริงเหรอ
135นะ
ครับผม
ใช่ไหม เราวัชระ
นี่ มาอุบลทั้งทีจะกับพระเอกเลยนะเนี่ย
เสียงดีมากเลยนะชอวัชระเนี่ย
คนล้อมรอบเลยเนี่ยโอ้
รวมพล คนถ่ายคลิปครับยูทูบเบอร์ครับ
ไหนครับ
หลายช่องครับ
นี่ครับชอวัชระครับ
ได้ยินเสียงจำได้เลยครับเมื่อแรกนะครับก็
ดูครับ พี่ ไหนลูกพี่ขุดอยู่ตรงไหนอ่ะ
เชื่อครับว่าคืนนี้ น้ำคงหมดนะครับก็
หนึ่งสองสาม
ฮะ
น่าจะได้
พี่ ที่ขุดอยู่ไหนอ่ะ
สี่ห้าไม่มีไม่มี
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ว่า
ถ่ายคลิปอย่างเดียวครับผม
<laughs> กำลังทำการครับสูบน้ำ สูบน้ำสูบน้ำใกล้แล้วครับพี่น้อง ใกล้จะเป็นจริงนะครับใกล้จะเป็นจริงนะครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หลายๆช่องครับหลายๆช่องที่เดินทางมาครับพี่น้อง ใหญ่สุดก็สิเป็นนี่แหละทางพี่นะครับพี่วุฒิรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ แล้วก็ช่องนี้ชอวัชรพลครับแล้วก็เสื้อแดง สายล่องพิษบูโอ้ไม่ใช่ อะไรนะ
สายลมพิบูล
พี่บูลอ๋อ
ยับจะน้ำ
<laughs> จัง <laughs> จัง
ยับขาสอง
<laughs> ก็ เดินทางมาครับตอนนี้
กูใจ
What is joy
มานี่นี่ยูทูบเบอร์เยอะกันนะ
ก็ยังไม่เท่ากับบ้านสวนนะ
ฮะ
ก็ยังไม่เท่ากับบ้านสวนหรอก
ใช่ไหม เดี๋ยว ให้เป็นอธิบายหน่อยจะลากยังไงเนี่ย
ฮะ
ทำไง
ผมว่านะสูบน้ำออกแล้วก็เปิดหน้าดินที่มันท่วมแฉะออกก่อนนะถ้าที่ว่าจะลากนะ ไม่งั้นก็ลากไม่ขึ้นหรอกผมว่า
เฮ้ยขึ้น เฮ็ดจังไหนก็ได้ว่าต้องขึ้นได้น่ะ
อ้าว งานเขามาดิ
<laughs> ง่ายๆเด้อ นี่ให้ความคิดเห็นง่ายๆเลยเฮ็ดจังไหนก็ได้ว่าต้องขึ้นได้
แจ๋ว
แจ๋ว
ที่รอยรถคันไหน
นะ แค่นี้แหละ
JCB นะ
ใช่
เอาแล้วแต่ว่ามีตาติดมา
ใครว่ามา
ใครว่ามี ในทีมไอ้ไลฟ์สดมาบอกว่ามีตาติดอยู่
ไม่มี
นี่จะชี้
มีฮิตาชินั่นแหละที่ผมบอก
แล้วยังไงนั่นน่ะ
โอ้คือแล้ว
เอาขึ้นแล้ว เขาได้คลิปกันหมดแล้ว
ดู ไลฟ์สดผมอ่ะ
โอ้ผมไม่ดูหรอ
นี่
<laughs>
มาดูบ้างเด้อ
รถเยอะมากมายครับ
ร้อยอัพ
ร้อยอ่ะ
ร้อยอัพ
100 กว่า รอบน้องกันนะรอบน้องเลย
นู่นใช่หมดเลยไหน รอบเลยอ่ะ
ตอนนี้บ่มีหยังครับทายกันเองครับ
ได้กันเลย
นี่ทายกันเองอยู่นี่แหละนะครับพี่น้อง ทักทายหลายๆช่องนะครับ ดันซอยกัน
นาทีก็ได้คลิปหนึ่งแล้ว
รถเยอะมากครับ เดินทางมาก็
<laughs> ก็ อันนี้เนี่ยไม้กันสั่นนี่พี่วุฒิเรียนแบบผมเลย
200 กิโลเกือบ ผมไม่ได้เล่นแบบ
เนี่ยซื้อมาเหมือนกันเลยนี่
ผมซื้อแพงกว่าอีก
<laughs> ของผมเก่ากว่านะ
นี่ มันหนักเลย
<laughs> แต่ว่าหนักมันปวดแขนหน่อย
ที่นะครับ
ถ่ายอะไรดีนี่เขา สูบน้ำ
ถ่ายเครื่องสูบน้ำที่เราเนี่ย
อีกนานนะ
น่าจะเย็นๆเนี่ย
ได้ขึ้นแน่ได้ขึ้นแน่เอารถแมคโครน่ะมา
สูบมันน้อยไปเหรอ
วิทน้ำช่วยนั่น
สูบมันน้อยไป
ไม่กลัว
ตัวเวียงเวียงอีกไปเอาไอ้
ทักทายพี่น้องนะครับตอนนี้
เดินมาจากนู่น
บรรยากาศก็มีตั้งแต่ ทีมงานนะครับหลายๆช่องนะครับ สำหรับ YouTube โอว่าสิเป็นบุตรรถไถซิ่งบ่บุตรรถไถซิ่งเขมราชบ่
เขมราชรถไถซิ่งครับผม
โอ้บุตรเขมราชรถไถซิ่งนะครับ
ครับผม
แล้วก็ชอวัชรพลนะครับ
พี่นะครับ
ลังกา โอ้อันนี้คงไม่ต้องบอกแล้วมั้ง
อันนี้ต้องให้เพิ่นมา FC เพิ่นมาติดตามเขา
ไว จ่ายแน่นอนครับ
ฝากพี่วุฒิแล้ว
อันนี้ไม่ต้องบอกครับเห็นตั้งแต่หูกับหูแล้วนะ <laughs> FC เขาบอกคนนี้ไม่ต้องบอกก็ได้ เห็นตั้งแต่หูเขาก็รู้แล้วเขาบอก
ไลฟ์สดป่ะ
ไล่สดป่ะ
บอ <laughs>
พี่วุฒิไม่เอาฝาตูมาด้วยเนี่ย
ฮะ
เอาฝาตูมาด้วยแต่ผมว่าดำกินไม่มา
โอ้ก็เห็นว่าจะมาไม่เห็นมา
นะครับ
ความจะนับ ฝากบอกแกด้วย
เครื่องสูบน้ำกับเบนซินครับบ่ใหญ่ปานใดนะครับ ถ้าเอา รถแมคโคร มาวิทน้ำซอยกับคงสีดีนะครับแต่ว่าก็ลดไปเยอะแล้วนะครับลดไปหลายเติบไปละ น้ำมาลดไปเยอะแล้ว ก็รอก่อน นี่ก็ถ่ายรูปกับ
ต้องได้วัน
ยูทูบเบอร์นะครับ
ต้องดีกว่าแล้ว
อันนี้ไม่ได้นัดกันนะครับ
ติดใกล้ๆกัน
ผมไม่ได้นัดเสียหนึ่งด้วย
ครับตอนมีโควิดใช่ไหมพี่
เสียงลูกพี่ดี เสียงยังกับดีเจเลยเสียงรอ ส่วนเสียงผมไม่ได้เรื่องเลย
<laughs>
ขอบคุณมากนะครับคุณพี่ครับ ไปไหนต่อเนี่ย เข้าเหรอ จะออกน้ำเหรอ
โอ้ยเอาหาสติ๊กเกอร์มาเปลี่ยนเอา
ผมบ่มีเปลี่ยนแล้วผมบ่มีเนาะ
เห็นบ่อาร์มเห็นบ่ไอ้พวกรถคลาสสิกอ่ะ ไปใช้เขาก็แลกอาร์มกันอ่ะ
ครับ
ไม่สมัยก่อนยังไงไอ้พวกมอเตอร์ไซค์คลาสสิกอ่ะ
อะไรครับ อ่าครับ
สมมติว่าพี่มีอาร์มมีโลโก้อย่าง แกงตะพือไอ้ บิ๊กไบค์อะไรอะไรแล้วแต่เนี่ยมันจะแลกอาร์มกันไงมาติดเสื้อตัวนี้ แต่เราก็เอาแลกสติ๊กเกอร์กันนี่
ติดรถให้มันเต็มไปเลยป่ะ
หน้ารถขายกับเขานั่นบ่มีช่องสิติดแล้ว
<laughs>
เขาว่า เพื่อที่จบงานนี่สติ๊กเกอร์ที่เต็มหน้ารถเลยว่าซั่น
เนี่ยเสียเสียงเลยคนเราอยู่
โอ้ ยับถูกตัก
โอ้แจ้ง พี่พุทธขอจะกดไปครับ ครับผม
ขอจึงลุ้น
เอาสั่งเลยหน่อย
อ๋อเลยครับ อันนี้ก็ ทำการถ่ายรูปครับ วันนี้มียัง
พี่
ถ่ายรูปกันเองนี่แหละ
ไม่เข้าด้วย
มองเห็นไหมนะมันปิดหน้าปิดตาน่ะ
อ่า
จอโอนโจร
นี่เนาะ
เอานะครับหนึ่งสอง
ดารามาครับ
ครับผม
ผมว่า ดาราตอนนี้ดังสู้ไข่เน่าไม่ได้หรอก อยากไหมไข่เน่าอ่ะ
ได้ไหม <laughs>
ไข่ใหญ่เน่าเหรอ
ฮะ
ไข่ใหญ่เน่าเหรอ
น้องไข่เน่าไงพี่ดู ผมเปิด
อ๋อ
TikTok มาเจอแต่ไข่เน่าเลย
เขารู้จักแล้วรู้จักแล้วรู้จักไข่เน่า
จริง นะ ไข่เน่าอ่ะ
เฮ้ยคนดังคนดังใน TikTok
คนดังเนี่ย
TikTok เลย เฟซก็เจอพี่ TikTok ก็เจอพี่
เนี่ยผมตอนแรกผมสงสัยอะไรวะ
อืม
แค่ถ่ายรูปยิ้มมาเนาะ
ครับครับ
สืบไปสืบมาปะ
สุดยอดนะ
ดาราเอวีอ่ะ
ดารา ดารา
<laughs>